มีรายการแล้ว
ครับผมมีแล้วครับ
จริงป่ะเนี่ย
อ่าฮะมีแล้วครับ23เมษาครับเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ครับผม
เห็นว่าต่อยกับนักมวยต่างชาติ
ใช่ครับต่อยกับมาเทียสเซเว่นมวยไทยครับ
มาเทียสเซเว่นมวยไทย
ครับ
สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเพื่อนๆชาวมวยทุกๆท่านวันนี้ข่าวของเพชรธงชัยที่จะประกบกับมาเทียสไม่รู้ว่าจะเกิดกันขึ้นจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้ชกกันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็น่าจะมีโอกาสสูงแหละเป็นผลงานการประกบของกลุ่มพลังใหม่ครับเพื่อนๆเพชรธงชัย TBM ยิมเจอกับมาเทียสเซเว่นมวยไทยมาเทียสเองนะครับก็ต่อยกับมวยระดับแนวหน้ามาหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเทพบุตรแล้วก็ต่อยกับยอดมวยอย่างลำน้ำมูลนะครับเขาก็ต่อยมาแล้วซึ่งไฟต่อยกับลำน้ำมูลเองก็มีการประท้วงมีเสียงแตกเหมือนกันบอกว่ามาเทียสเดินอย่างนั้นนะครับแล้วก็ลำน้ำมูลถอยเตะจังหวะสวยงามนะครับมาเทียสก็แพ้ไปแต่ว่าวันนั้นเป็นการต่อยที่ลุมพินีนะกติกาก็เหมือนเขาบอกว่าให้มวยเดินแต่ว่ามาเทียสแพ้เขานั้นไฟนั้นเขาก็ถือว่าเสียใจอยู่ นะครับแล้วก็ยิ่งไฟต่อยกับเทพบุตรนะครับไฟต่อยกับเทพบุตรก็มีดราม่านะครับเป็นข่าวใหญ่เลยเหมือนกันนะครับออกธงออกทีวีเยอะแยะเลยนะครับพ่อของมาเทียสก็แบบมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปกัน ส่วนไฟนี้ครับเพื่อนๆชอบใครครับหากเกิดขึ้นจริงนะครับมวยคู่นี้ไปดูกันที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาผมไล่ไปดูทางเจ้าเพชรธงชัยเพชรธงชัยจะชอบมวยเดินเข้าหานะครับเพชรธงชัยในรูปร่างได้เปรียบมาเทียสแล้วก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับยิ่งต่อยยิ่งเก่งช่วงหลังนี้เก่งขึ้นมามากเลยครับก็มีจังหวะดักสาดแข้งนะครับวงในตีได้นะครับเป็นมวยรวดเร็วแต่ว่าเรื่องความแข็งแรงเนี่ยต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าไปปะทะกับมาเทียสจะเป็นยังไงส่วนมาเทียสเองนะครับก็อย่างที่เพื่อนทราบดีเขาเป็นมวยชิงจังหวะได้แล้วก็บุกตะลุยได้นะครับมีเตะขา มีต่อยหมัดนะครับ แล้วก็หาจังหวะสาดแข้งก็โอเคนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นพวกประเภทแบบ เดินชู่เดินชนนะครับไฟนี้นะครับหากผมพูดถึงเกมแล้วก็ผมคงมองว่า เพชรธงชัยก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับเพราะเพชรธงชัยชอบมวยสไตล์เดินเข้าหาส่วนมาเทียสเองเนี่ยก็ถือว่าดังมาก่อนนะครับดังมาก่อนเพชรธงชัยเพราะฉะนั้นแล้วเรทคงสูสีอย่างแน่นอนครับเชื่อว่ารู้จักดีแล้วเพราะว่ามาเทียสดังมากยิ่งช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไฟล่าสุดมาเทียสต่อยไว้ กับเทพบุตร
ใช่ครับ ใช่ครับติดตามอยู่ครับ
ไฟนั้นนี่ โอ้คนดูเป็นน่าจะหลัก10 ล้านวิวได้
ใช่ครับ
นะครับ
ติดตามอยู่ครับก็ ฝรั่ง เดี๋ยวนี้ประมาทไม่ได้ครับ
ครับ
ซ้อมอาจจะดีกว่าคนไทยอีกด้วยซ้ำครับ <laughs> ประมาทไม่ได้ครับ
เขามีดียังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยอาวุธที่น่ากลัวน่ากลัวที่เราเห็นมา
ก็ ลูกหนักครับฝรั่งมีลูกหนักแล้วก็เขาขยันซ้อมครับ
ขยันซ้อม
ใช่ครับลูกนี้ก็คือโลูกหนักอย่างเดียว
หัวลูกหนักอย่างเดียว
ครับ
เรื่องวงในไล่แขน เรา
ถ้าไม่น็อกผมถ้าน็อกผมไม่ได้ก็คือ ไม่ได้กินครับ
โมแล้วโมแล้วโมแล้วเฮ้ยถ้ามาเทียสมาใหม่แบบมาเทียสต่อยทรงเทพบุตรขึ้นมาล่ะ
<laughs> ก็ยิ่งฝีมือยิ่งชอบเลยครับ
ยิ่งชอบเลยถ้าจะมาแบบเบียดเบียดแลกแข้งขออย่างเดียวอย่าให้ผมเดิน
<laughs>
<laughs> แซวแซวแซว
ครับผม
นะครับแล้วตอนนี้เพชรธงชัยเริ่มฟิตซ้อมหรือยัง
ซ้อมนะครับ ก็หยุดตั้งแต่ต่อยมาก็หยุด 2 สัปดาห์ครับ แล้วก็ซ้อมมาตลอดครับ
ซ้อมมาตลอด
ครับ
ไล่ฟอร์มหลังให้พี่ฟังได้ไหม
ได้ครับ ก็มี ในมวยรอบเลยก็ แพ้แค่เฮอร์คิลิสครับก็ชนะ
ครับ
ยอดไอคิวชนะเพชรมณีชนะไตรเทพ ก่อนหน้านั้นแพ้ยอดไอคิว
ครับ
แล้วก็ ชนะมานู่นนะครับ
เอางี้ในมวยรอบเราแพ้แค่ใครแพ้แค่ไอคิวคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ไว้นั้นแพ้เป็นไงบ้างแพ้แบบ
แพ้แบบไปพลาดลูกแตกเฉยๆพี่ผมว่าครับ
แตก
ครับแตก
ต่อยยาก
ใช่ไม่ยากนะครับผมว่าหมดยกห้าก็ผมก็ยังมั่นใจอยู่ครับว่าน่าจะชนะ
แต่ว่าพอประกบมาหรือว่าช่วงแรกที่เราเข้ามาคุณก็มองว่าเฮ้ยใครเนี่ย
ใช่ครับไม่มีคนรู้จัก <laughs> ผมแต่ในกรุงเทพไม่เกิน10ไฟต์ครับไม่เกิน11ไฟต์เนี่ย
แต่วันนี้ถือว่า มาประกบมาเทียสนี่ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าบอกเราต่อยกรุงเทพไม่เกิน10ไฟต์เพราะว่ามาเทียสเองเราน่าจะเห็นกันมานานแล้วมาเทียสต่อยระดับ
ใช่ เร็วครับเร็วครับ ครับผม
เบอร์ต้นๆมาแล้วหมดเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับ อยากถ้าพูดถึงไฟต์เนี่ยเรามองยังไงเราจะต่อยยังไงดีน้อง
ก็ตอนนี้ก็ทางทีมงานยังไม่ได้วางแผนนะครับแต่ ในใจผมก็ต่อยตามสไตล์เดิมครับ
เหมือนเดิมฝีมือ
ครับ เก็บอาวุธฝีมือเหมือนเดิมครับ
จัดจ้านเลย
ครับแต่ต้องดูทีมงานแก้เกมก่อนครับ
ก็ต้องมาดูอีกว่ามาเทียสเขาจะมาไม้ไหนเพราะว่าประมาทไม่ได้เลยนักมวยคนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
หนักทุกลูก
ถ้าพี่ให้พูดถึงมาเทียสอยากพูดอะไรกับมาเทียสไหมฝากอะไรถึงมาเทียสหน่อยไหม
ก็ ผมก็ <laughs> ครับผมก็ติดตามมาเทสอยู่ครับก็ต่อยกันไฟต์นี้23ที่เชียงใหม่ก็ต่อยกันเต็มที่ครับก็ให้แฟนมวยได้ ดูอิ่มเลยครับครับผม
เพชรธงชัยฝาก
ครับ
FC แฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากติดตามนะครับตอนนี้ก็กำลังสร้างผลงานอยู่ครับก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับไม่ให้แฟนมวยผิดหวังครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
จากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
บ้านใด
คีรีรัตน์นิคมครับ
คีรีรัตน์นิคม
สุราษฎร์ธานี ครับ
สุราษฎร์ธานีอันคีรีรัตน์นิคมครับพี่น้องครับเพชรธงชัยไปแล้วนะครับเพื่อนๆชอบใครครับหากคู่นี้ชกกัน เพชรธงชัยถอยตั้งรับดักสาดแข้งแทงเข่าหรือมาเทียสเดินเตะเดินต่อยนะครับถ้ามาเทียสร่างกายดีๆอาจจะอัดน็อกเพชรธงชัยได้เลยนะครับส่วนเพชรธงชัยหากร่างกายดีก็อาจจะเตะมาเทียสร่อนเหมือนกันครับต้องมาดูครับมวยคู่นี้เพื่อนๆชอบใครคอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้วยครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขสุขคนครับ @x285 มวยพักยกราคาสนามออกตัวได้ครับบังทุนง่ายครับ200เอาบาทเดียวก็เปิดครบ5ยกมวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ @x285